คำเตือนคลิปนี้สร้างื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งวันควรได้รับคำแนะนำ เออเรากำลังทำอุปกรณ์กันนะอุปกรณ์อุปกรณ์รที่เป็สทิที่ไม่ดีนะเพื่อนมันโคตรคงค,คุดคงคุดเฮียมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกนะมิกกี้เราแค่ทำปุ๊บแล้วก็ถือว่าเราฉลาดแล้วเราก็สูดเข้าไปเต็มเต็มอของคนข่า ดูเลยยใช่ไ่ไม่ไอคิวมึงอ่ะกากสิสุดแล้วมึงงวยมาฉลาดได้หรอไอบิกกี้นายเราทำไหมล,ล่ะทำอะไรฉลาดนะโอ้ฉันขอสักนิดนึงก็ได้นะเพื่อนขอนิดนึงนะเออเสียงดังอะไรของมึงนะบิกกี้โอ้มินนี่ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทำไมสม,มองของมึงเป็นอย่างนั้นวะ ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจนะชัดเลยออลองดมอีกสิพอกันที่ฉ oh, ar er ันจะโทรแจ้งตำรวจนี่แหละฮอะไรกันนี่เกกล้าไปโทรศัพท์ของฉันงั้นเหรอไม่รู้สินะนี่เกคิดว่าตัวเองเก่งมากใช่ไหมฉันจะรี มาแล้วมาแล้วโหจะได้อะไรนักหนาเอามีอะไรผมรับใช้ครับพวกนั้นเล่นของค่ะเฮ้ยเวรุ่นทำอะไรอ,ะอ่ะบอกครับม่อยม่อยผมทำอุปกรณ์ครับคือตำรวจ <c oughs> โอ้งั้นเหรอแรกคนต้องการเป็นอะไระ่ฮะบอกเลยสิเออคนอนี้แล้วก็ตายเหรอแล้วก็คนต,ตำรวจ <c oughs> ของข้อ โอ้เงินเราใช้พวกนายคนละอะไรกันนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหดียอดโอเคถ้าพวกนายได้เอกอะไปขอบคุณนั่นไหนไหมนะไหนไหนไหมเออขอบคุณมากครับคุณตำรวจไม่เป็นไรหรอกก็ใช่เป็นตำรวจเถื่อนไงล่ะเออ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 ้ถ้าวงนั้นเอาพิษแค่ได้กูรุมพวกไอง เธอนี her, oh, kind of ่จะจะไปกันเด็ดเลยนะจะจะฆ่าเธอเองโอ๊ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยรนี่โอ้ยโอ้ยอ้าวเฮ้เออเออจะกูไม่ป๊ือนั่นตาแกมั้งแกฉลาดหรือเปล่าล่ะโอ้ฉันเหรอฉลาดโอ้ฉันงูจะตายเด้อโอ้คิดโง่เลยตายห่าเลยอะ แต่ฉันจะไม่ฉลาดอะไรแต่ตอนนี้ฉันฉนลาดในลูกแล้วว้าว